รถรุ่นอะไร
ไม้มันบังเมื่อกี้หากันไม่เจอ
ฟอร์ดเรนเจอร์ฮะ Ford Ranger Turbo สองพันห้า
ต้นไม้บังป้าย
ค่ะคันนี้ใส่สามค่ะ
ใส่สามตัว รหัส เอ็ก เอฟ
อันนี้ใส่ไปแล้วรหัส เอฟ เอฟ นะคะ มีรหัสตอกอยู่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้าเครื่องอ่ะมีติดผีเสื้อ
นะคะมีรหัสตอก เอฟเอฟ
ตัวนี้ F X เหมือนกันหน้าอินเตอร์
อยู่ F ตัว F หรือ F ตัวเดียวคือตัวเดียวกันนะคะไปแหลมเข้าค่ะ แล้วบีบใส่เข้าไปเลย
รหัส F นี่ตัวนึง
แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ
หน้าอินเตอร์
นี่ค่ะตัวนี้ท่อยางเอาเส้นท่อยางเส้นนี้ออกนะคะ
ตัว F อ่านะครับ
เจอเส้นนี้ตัว F เหมือนกัน
ตัว F เหมือนกัน
F หรือ เอฟ เอฟ ตัวเดียวกัน
อ่าแล้วก็ตัวนี้ ที เอ็ก พอ
ตัวนี้ก็เปิดฝากองมาค่ะนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวเก่า ท่อนี่มันจะเล็กถ้าเป็นแต่ดูพวกดูลาเทคจะใหญ่กว่าที
เอาตัวอะไรนะ ใส่ ที เอ็ก เหรอ
เอ็กที เอ็ก
นะคะ ใส่กันแล้วเอาไปแหลมเข้าค่ะค่ะรหัส
ไปแล้วไปทำตัวเอง
ที เอ็ก ค่ะ
อ่าสามตัว
ค่ะ สามตัวนะคะ ค่ะอันนี้ปุ้ยห้วยขวางนะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ ห้วยขวางมาติดกับปุ้ยห้วยขวางได้นะคะ ถ้าอยากให้รถเราหายอืดหายตื้อตีนต้นมาปลายไหลนะคะ เครื่องนิ่งหายสั่น ลดควันดำนะคะ
ถอดได้มันล็อกอยู่นะ
อ่า ติดตั้ง P-SAVE ได้เลยนะคะ อ่า ฝาครอบแบบนี้นะคะ สองพันห้า เทอร์โบนะคะ อันนี้สาขาห้วยขวางนะคะ
ร้อยห้าสิบโล
วิ่งมาจากลพบุรีค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ถ้าสนใจนัดติดสาขาห้วยขวางกรุงเทพก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด หก สี่ หก สี่ นะคะ สำนักงานใหญ่อยู่แถววัดไร่ขิงค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก นะคะ ค่ะ อันนี้ฟังผลรถ Ford Ranger สองจุดห้า Turbo นะคะ มาจากลพบุรีค่ะ วิ่งตรงมาที่นี่เลยสำนักงานใหญ่ P-SAVE แถววัดไร่ขิงนะคะ ติดหน้าเครื่องไปสามตัวค่ะนะคะ รถเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ฟังผลจากลูกค้าเลย เป็นไงบ้างคะ
คันเร่งเบาขึ้น
อืม
การออกตัวเกียร์สูง
อ่า
ลดอัตราได้ดีขึ้น
อ่า มันเหมือนกับว่ารอบโบมันทำงานเร็วขึ้น มันเหมือนกดนิดเดียวมันมาแล้วใช่ไหมมันไปแล้ว
ใช่ครับ
รอบ
ไม่ต้องรอรอบรอบมาเร็วขึ้น
อืม
ขึ้นขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ รถจริงถนนจริงค่ะ วิ่งจริง มาจากลพบุรีเนาะ
ครับ
ตั้งใจวิ่งมานี่เลยวันนี้
ตั้งใจมาใส่
<laughs> ขอจัดเต็มนะคะ หน้าเครื่องสามตัวนะคะ รอบขึ้นมาไวจริงไหม เนี่ยยิ่งกดรอบยิ่งมานะคะ แล้วพอเราเอาเท้าออกจากคันเร่งรถไหลเองเนาะ
ครับ
นะคะ รู้สึกตัวเบาแล้ว ไม่ต้องเหยียบเยอะรถไหล
แต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องเต็ม
อืม ไม่เต็มเท้าเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
ครับได้อัตราเกียร์สูง
เนี่ยตอนนี้เกียร์อะไรละ
เหยียบจมเลยนะ สี่
เกียร์สี่แล้วนะคะ
แต่ก่อนเหยียบจมเลยนะ
ใช่ เมื่อก่อนบอกเก็บกดจมอะค่ะ เมื่อก่อนคันเร่ง ควันดำไม่มีค่ะตอนนี้นะคะ ตัวเบาแล้วก็คันเร่งเบา เบรกดีขึ้นจริงไหมคะ
ดีขึ้นครับนิ่ม
หนึบขึ้นเนาะ
นิ่ม ครับ
อ่า เราทาวิ่งแล้วทาลองวิ่งหมดค่ะ
อัตราการเครื่องของนิ่มนิ่มกว่าเดิมไม่สั่น
อืม
แล้วเลยซอยนะเว้ย
ยังค่ะ ข้างหน้าขวามือ หายสั่นในห้องโดยสารก็เงียบนะคะ เพราะปกติเขาบอกว่าคนขับทุกวันก็จะรู้เนาะ พวงมาลัยสั่น คันเกียร์สั่น ตอนนี้หายแล้วนะคะ ติดเสร็จแล้วผลต่างทันทีเลย P-SAVE ตัวละหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าซอยค่ะ แค่ติดสวมเสริมค่ะ ไม่ได้ดัดแปลงนะคะ จัดเรียงอากาศโปรอากาศเข้าเครื่องค่ะ อ่า smooth เข้ามาเลยนะคะ
ฝั่งนี้มันบังเนี่ย ตรงนี้บังต้นไม้บัง
อืม
หวาน
ค่ะ รู้สึกว่าแตกต่างไหม
เด็กตา
smooth เข้ามาเมื่อก่อนจะมีการดึงนะ หายนะคะ
ใช่ครับ ดึงกดถึงลึกกดเกือบสุดเลยครับ หรือสุดเลยถึงจะขึ้น
อ่า นะเพื่อให้มันพุ่งใช่ป่ะ แต่ตอนนี้เบาเท้าหมดเลยนะคะ
ดึงน้ำมันเยอะเลย
<laughs> เบาแล้วลอยตัวเลยเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวจอดที่กำแพงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถอยไถถอยถอยเข้า ตอนขึ้นเนินลงเนินต่อไปไม่ต้องกดคันเร่งเยอะแล้วนะ แตะเลี้ยงๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหลขึ้นเองนะคะ
ครับ
เออเดี๋ยวน้องลองเดินหน้าลองเข้าเกียร์ถอยพี่ปุ๋มดูดีกว่า ยังยังไม่ได้ลองดูเกียร์ถอย พี่จะให้ดูว่าไหลเร็วจริงไหมนะคะ เดินหน้าไปหน่อยก็ได้ อ่า เราจะได้รู้ด้วยตัวเองว่ามันดีจริงนะคะ อ่าโอเคเบรกค่ะ ลองเข้าเกียร์ถอยดูค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ อ่ะนี่กำลังถอยอยู่นะคะ
นี่ไม่ได้เหยียบครับ
นะไม่ได้เหยียบเลยค่ะ
นี่ไม่ได้เหยียบ
ปื๊ดไหมคุณพ่อ
ปล่อย
โอเคครับ
ไม่ได้แตะคันเร่งเลยเห็นไหม ต่างเยอะเลยไหมคุณลูกค้า
ครับ
ต่างเยอะเลย
เมื่อก่อนอืดต้องกดเยอะนะ นี่ไม่ได้กดเลยนะ
ครับ
ไหลยังก็ออโต้ <laughs> โอเคค่ะ ใช้ดีฝากแนะนำต่อนะคะ
ครับ
สุดยอดมาก